ผู้ใดจะถ่ายรูปอย่างเงี้ย
ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ ในไลฟ์สดเมื่อช่วงเช้านะคะ เมื่อช่วงกลางวันนะคะแม่ๆค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่รุ่งพรนะคะ คุณแม่ปริมนะคะ พี่เรียมนะคะ ที่เมตตานะคะ ผลไม้หวานๆให้อ้วนได้ทานนะคะ ชื่นใจนะคะ ตอนเลิกงานนะคะแม่ๆค่ะ โอ้ยหิวแห้งนะคะคำใหญ่คักนะคะปาติโถนะ อ้วนแซ่บบ่อ้วน อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับนางฟ้าใจดีทั้งสามท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ สาวๆก็เลิกงานมาแล้วนะคะทยอยนะคะ เข้าบ้านเนาะเข้าหลักที่นอนนะคะ บางเชือกก็อาบน้ำค่ะแม่ๆค่ะ เอาไปแล้วใครอาบน้ำอยู่เมื่อกี้ ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆที่อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเข้านอนกันนะคะ กวนอาบมาตัวดำเมี่ยมเลยนะคะ อร่อยหวานเจี๊ยบเลยนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณแม่ใจดีใจบุญทั้งสามท่านนะคะ กับสะพานบุญทุกๆท่านด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ